การมีบัตรประจำตัวประชาชนคนไทยทุกคนล้วนเห็นประโยชน์แล้วก็ไม่มีใครปฏิเสธที่จะไม่ทำบัตรประชาชนนะครับแต่ว่าสำหรับชาวโอรังอัสรีแล้วพวกเขามีความกังวลกับการทำบัตรประชาชนจนไม่กล้าทำบัตรเรื่องนี้ครับนักสิทธิมนุษยชนที่ร่วมกันขับเคลื่อนบอกว่าอาจจะเกิดจากความกลัวและก็ภาพในอดีตที่นำพวกเขาไปอยู่ในหมู่บ้านที่เป็นพื้นราบที่ไม่สอดคล้องกับวิถีชีวิตแล้วก็จัดให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าหมู่บ้านซาไกในอำเภอทานโตจังหวัดยะลาครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์บัณฑิตไกรวิจิตรอาจารย์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีเป็นหนึ่งในคณะทำงานช่วยเหลือให้กลุ่มชาติพันธุ์ชาวโอรังอัสรีมีเลข 13 หลักมีบัตรประชาชนเพื่อเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานกล่าวว่าสาเหตุหลักที่ชาวโอรังอัสรีบางกลุ่มไม่กล้าทำบัตรเพราะว่ายังมีความเชื่อว่าจะไม่ได้ใช้ชีวิตในป่าตามแบบวิถีชีวิตเดิมบางส่วนก็กลัวว่าจะถูกจับไปอยู่ในหมู่บ้านพื้นราบเหมือนในอดีตที่ผ่านมามีความพยายามทำความเข้าใจครับแล้วก็ให้พวกเขาที่ทำบัตรประชาชนอยู่ก่อน
อ๋อมานะนี่ทำบัตรแล้ว
ได้เห็นประโยชน์และก็สิทธิที่จะได้รับ
เดี๋ยวเรียก คนที่บอกว่าการได้บัตรประชาชนเนี่ยมันหมายถึงว่าเขาจะถูกต้อนให้ไปอยู่ในหมู่บ้านซาไก แล้วก็ก่อนหน้านี้ตอนที่ ชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านซาไกหนีไปมาเลเซียหมด หน่วยงานรัฐก็พยายามจะมาตามหาพวกเขาอะเพื่อจะให้หาคนใหม่ๆอะกลับเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านที่ร้างแล้ว ซึ่งเขาก็ยิ่งหนีเข้ามาในป่าลึกมากนะฮะ แล้วก็จะออกมารับจ้างชาวบ้านที่คุ้นเคยพวกนี้นะฮะซึ่งชาวบ้านที่อยู่รอบๆเขาเนี่ยจะค่อนข้างเมตตาแล้วก็ เป็นนายจ้างที่ให้แรงงานที่ให้ค่าใช้จ่ายแค่อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งเขาก็เป็นแรงงานที่ไม่ราคาค่าแรงไม่แพง นะฮะ แล้วก็เมื่อก่อนนี้ก็ออกมาทำงานก็แค่แลกข้าว แลกพวกของจำเป็นของต้องใช้อะไรต่างๆเนี่ย
ทีมข่าวเดินทางสำรวจหมู่บ้านซาไกหมู่ 3 ตำบลบ้านแหลที่อำเภอทานโตจังหวัดยะลาที่ตั้งขึ้นเมื่อปี 2518 มีบ้านเรือนก่ออิฐปูนทั่วไปครับจากการสอบถามทราบว่าเหลือชาวโอรังอัสรีที่ชื่อนางสุภาพรศรีทานโตที่อาศัยอยู่กับลูกหลานแล้วก็บอกเพียงว่าชาวซาไกที่รัฐเคยมอบที่อยู่อาศัยและที่ทำกินให้ย้ายไปอยู่ฝั่งมาเลเซียทั้งหมดแล้ว สำหรับกระบวนการสำรวจทะเบียนราษฎร์ของชาวโอรังอัสรีเพื่อทำบัตรประชาชนและเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานเจ้าหน้าที่ต้องลงพื้นที่พูดคุยทำความเข้าใจกันทำผังเครือญาติแล้วก็ส่งรายชื่อให้นายอำเภอเพื่อเข้ากระบวนการถ่ายรูปทำบัตรประจำตัวประชาชนแต่ยังคงมีชาวโอรังอัสรีอีกจำนวนมากครับที่ยังไม่สามารถสำรวจได้เนื่องจากบางกลุ่มเขายังอาศัยอยู่ในป่าลึกนะครับ